ลำภูมักมวล มือนี้หมอลำใจเกินร้อยหมอลำขวัญใจพญาแถนทำการแสดงที่ตลาดโตโต้อำเภอสูงเนินครับโคราช สวัสดีแปดท่านครับพี่น้องเขามาแล้วนะครับก็กดแชร์น้ำนะครับเพื่อนพร้อมกันนะครับเพราะว่าคิวงานแต่ละมือนะครับอัปเดต ตลอดนะครับหวังมองโรเลนบ่ได้หลังมองสนามไม่ยังแน่นะครับ นะครับอัปเดตวันต่อวันเลย กำลังติดตั้งเวทีครับพี่น้องนะครับสนามกว้างกระบายน้ำไหลไฟสว่าง ทางสะดวก ห้องน้ำที่เปิดไปเป็นว่าเคลื่อนแตก ไฟสะดวกสบายของเศร้าโฮมพร้อมนะครับถ้าสมมุติกรณีฝนตกนะครับสนามตรงนี้บ่จืนพร้อม นะครับเพิ่น มันมีแต่เป็นบวกเป็นบวกนะบ่จืนหมดเนาะเพิ่นเท เพิ่นเทอันนี้ยังดีพี่น้องหินคุกครับนะครับมือนี้มาเด้อมือแรกนะครับทำการแสดงปกติครับขาวดาวแจ้ง สวัสดีเก้าสิบเอ็ดท่านครับ พญากาถืออันไล่สดให้จากบาทเนี่ยตื่นแต่เช้าแท้สวัสดีแม่อนิชาครับสวัสดีแม่พรบ้านสะพือครับ นั่นโอ้ย บรรยากาศพี่น้อง กดแชร์ เบิ่งซื้อลูก เจ้าของบ่เขียนซื้อติ อันสนามมองนี่หน้าเวทีสิอยู่ประมาณนี้แหละนะตรงกลวยสีแดงๆนะครับก็ กว่าสีแล้วกับประมาณ หาชั่วโมงนะครับฝั่งนู้นจะเป็นทีมเครื่องเสียงครับ มื้อนี้บอลนก็ขึ้นฉากได้ล้ำเรื่องผมได้แม่มื้อนี้ขึ้นหน้าซอดแจ้งคือเก่านะครับยืนพื้นประมาณตีสามตีสี่ประมาณนี้ล่ะนะครับ เพราะว่าผู้จัดเต้ยเม้น ของ ของเจ้าภาพคนอยู่โคละไอ้ บ้านโคกศรีอุดรนี่แม่นเบิดอุดรโคกศรีศรีสะเกษโคราช อุบลเจ้าภาพเดียวกันครับเพิ่นจ้างมาอ้อมผาเก็บบัตร อยู่ขาไปกรุงเทพบวนนท์แม่นครับขามากรุงเทพนะครับขากรุงเทพ นะครับธรรมะกรุงเทพคือขากลับอีสานเด้อนะครับอยู่อยู่ อยู่ แม่ทั้งเขานี่เขาเอิ้นว่าอีหยังแม่ อบตกุดจิกแม่แม่ อบตกุดจิกสูงเนินครับ